สวัสดีนะคะแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ ไล่ควายเข้าคอกนะคะ พวกอยู่ด้วยกันก็เขาไล่ เข้าหมดแล้วนะคะ เหลือแต่คุณยาย คุณยายก็ เข้าค่ำหน่อยนะคะ เพราะว่าแดดยังส่องยัง ร้อนอยู่นะคะคุณยายก็เลย เพิ่ง ไล่เข้าคอกนะคะ นี่ก็ได้ครึ่ง โลครึ่งแล้วนะคะนี่ไล่เข้ามา ก็นอน เดินในโคลนนะคะเพราะว่าเขาไถเพิ่งไถ นู่นกว่าจะถึงบ้าน มองลิบหลี มองดู อยู่ โลกว่านะคะโลครึ่ง เดินใน ขี้ไถนะคะ เดินขี้ตะลูก ที่เขาไถไว้นะคะ ขออภัยแม่ๆทุกท่านนะคะที่ถือกล่อง ไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าคุณยายก็ไล่ควายเดิน ในขี้ตะลูก ไม่รู้เขาเรียกอะไรภาษาไทยคุณยายก็ ไม่ค่อย ถนัดภาษาไทยนะคะ ไล่ควายกลับบ้าน ไล่ควายเข้าคอก เดินไม่ทันควายนะคะคุณยายนี่ เพื่อนๆเขาเข้าคอกหมดแล้วนะคะอยู่แต่คุณยาย ไม่มีที่ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ไม่มีที่จะกินแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะไถ ไว้นะคะ ว่าเดือนหกเขาก็จะเริ่มหว่าน เดือนพฤษภา เขาจะเริ่มหว่านนะคะ นี่เดือนเมษา ฝนไม่ตกเขาก็จะไถไว้นะคะ เพราะว่าช่วง ก่อนสงกรานต์ก็ฝนตกน้ำก็ยังมียังขัง แต่นี้น้ำแห้งหมดแล้วก็ เขาก็เริ่มไถไว้นะคะ เออเออเออไปไป ว่าจะถึงบ้าน อืมเขาคันเหา ยายเฉยสี ท้องก็ <laughs> ท้องก็ใหญ่นะคะ เมื่อไรจะ ตกลูกก็ไม่รู้นะคะนี่ เดินเฉยชายก็เลยให้เรียก คุณเฉย แม่แม่เขาตั้งชื่อให้เฉยสีนะคะ ถ่ายแต่ข้างหลังนะคะแม่แม่ค่ะเพราะว่าไล่กลับบ้านนะคะ ตอนเย็น ถ่ายได้แต่ข้างหลังนะคะไม่ได้ ออกไปถ่ายข้างหน้าข้างหน้าก็จะหลบ จะกลับนะคะ <laughs> เพราะว่าจะไล่เข้าบ้านนะคะไปไป ไป ใส่กระดิ่งกระโลง ดังกระดิ่งกระดิ่ง ไปไปไม่ต้องกินเออข้ามแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ อืมถ่ายเฉยสี อุ้ยอ้าย ท้องก็ใหญ่ ไปไปไป ไปเลยตาล ไป โอ้ยหันมาใส่กล้องโอ้อยากถ่ายกล้องอยากใส่กล้องบ่ ฮะ เย้ ไปไป ไป ตาล เฮ้ โอ้ยขี้ตลก เฮ้ยตาลเฮ้ย อืม ถ่ายได้ไม่ถ่ายถ่ายไม่ได้บ้าง <laughs> เดินใน ที่เขาไถไว้นะคะ เฮ้อเฮ้อ ตาลเฮ้ ไปคนเดียวเลยตาล เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ ไป ไปเดินที่เขายังไม่ไถ เดินดีกว่าอยู่ ที่เขาไถนะคะ อืม เฮ้อเฮ้อ ตาล อืม ไปไป ข้ามแล้ว ตะวัน ตะวันก็ใกล้ตกดินแล้วนะคะห้าโมงหกโมงแล้วนะคะ ควายก็ยังไม่ถึงคอกนะคะ กระโหลงกระเลง ไป หางดอกนะคะ มีหางดอกตัวหนึ่งนะคะตัวเมียนะคะ ไปเชียร์สี ไปไปไป เดี๋ยวเพิ่งกิน กลับบ้านก่อนพรุ่งนี้ค่อยมากินใหม่ ไป วัวเขาข้างหน้านะคะยังไม่เข้าคอก เขามามัดไว้เจ้าของก็ไม่ ยังไม่เอาเข้านะคะ ชนวัวเขา ตัวชนวัวเขานะคะเพราะวัวเขาผูกไว้นะคะ เตือ หอบ หอบหอบ ให้วัวเขาอยู่ เจ้าของเขายังไม่มาเอาเข้าบ้าน ยังไม่ทันเอาเข้าคอกนะคะ อืม ไปไปไปชนวัวเขาเด้อ ไป ไปไปค่ำแล้ว นู่นโบสถ์ข้างหน้านะคะ ที่วัดแจ้งสว่าง แพ้แก อ่า ยังไม่ทันเสร็จนะคะ ว่าจะ วันหลังจะให้ คุณตาไลฟ์ หาคะแนนช่วย เอ๊ะจะวิ่งไปไหนเนาะ เนาะ ไปไปคุณตาคุณยายคุณเฉย ยาวตาล ไปกลับบ้านนะคะ ไปไปกลู เถอะ ไปไปข้ามแล้ว วัน น่าจะให้คุณตาลง ลงคลิป วัดแจ้งสว่างจะได้ทำบุญ บวชนาคช้างนะคะ ได้หาคะแนนสมทบทุนช่วย คะแนนสร้างโบสถ์นะคะ ท่านใดไม่แม่ท่านใดที่ใจบุญ ใจกุศลก็เชิญได้นะคะ รวมสมทบทุน ให้คุณตาไล ช่วยงานวัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางของเรานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะแม่ๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ช่องพลายทรงสดิษนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะนี่ ลูกวัว เดินอยู่กับลูกควายนะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ